แพงจักมันเป็นแนวเลอโหเจอมันเป็นแนวเลอโหเจอ
ถ้านางจริงใจคือเว้า ถ้านางก็จริงใจคือเว้า
โอ้ย
ขอเป็นเขยแม่น้องได้บ่
ลุงเสียง
ฮักกันจริงอย่าเป็นยิ่งหลอกล่อบ่ต้มที่เบื่อตายอยากห่มผ้าลายพื้นเดียวแล้วนี่อยู่ดอนวอรีนางเอ๋ยอยู่แม่รีมีอีหลีบ
โอ้ยพอเสียงต่อล่ำม่วนหลาย
่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปิ้ลคุณลูกเนื้อค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง reaction เพลงค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สุขคนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการที่เขามารับชมเนาะค่ะ ช่องน้อยๆ นิดๆ <laughs> ช่องเปิ้ลคุณลูกเนื้อช่องนี้เนาะค่ะพี่น้องจ้าจ้าคลิปนี้วิดีโอนี้เนาะค่ะเปิ้ลก็จะมา reaction เพลงที่มีชื่อว่าจักมันเป็นแนวเลอค่ะ พี่น้องจ้าซึ่งเป็นผลงานเพลงของน้องสิริพรศรีประเสริฐเนาะค่ะกับอันพ่อเสี่ยง หมอลำเสียงสวรรค์บ่ค่ะพี่น้องจ้าถ้าเกิดเปิ้นเอ่ยผิด หรือจังใดเปิ้นก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเนาะค่ะพี่น้องจ้าจ้าก่อนเราจะไปฟังเพลงก็อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจเนาะค่ะนักร้องเนาะค่ะกับทีมงานเนาะค่ะพี่น้องจ้าในช่อง ยูนาสตูดิโอเนาะค่ะรวมถึงสาวเปิ้ลคนโลกเหนือด้วยเนาะค่ะพี่น้องจ้าโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามที่พลาดบ่ได้คือกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนั่นเองค่ะพี่น้องจ้าจ้าถ้าเกิดคลิปนี้วิดีโอนี้เนาะค่ะถ้าเกิดเปิ้นผิดพลาดประการใดเปิ้นน้อมรับทุกคำติเตือนเนาะค่ะพี่น้องจ้าแล้วเปิ้นจะนำมา ปรับปรุงแก้ไขเพื่อจะเฮ็ดให้คลิปวิดีโอและช่องของเปิ้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะค่ะพี่น้องจ้าจ้าก็บ่เว้าหลายยายห่างเนาะค่ะเฮาก็มาฟังเพลงจักมันเป็นแนวเหลอ กันเลยจ้า ยูนาสตูดิโอ
นี่ นักวิทยาศาสตร์เขาว่าคันเฮาเห็นเพ้อแล้วโหเจอเฮาเต้นแฮงนะ แสดงว่าเฮามักเขา
อ่า
โอ้ย มีฉันสกูก็มักตำรวจจราจรแหละเขวดบ้านเริ่มกูเจอกูจะจะว่ายคุณ
น้องกีจี้ค่ะ <laughs>
หลาย
จักมันเป็นแนวเลอ ภาษาไทยก็จะประมาณจักมันเป็นแนวใดอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ ละ
จักมันเป็นแนวล่าโหเจอมันเต้นแหงเพียงแต่อายยิ้มมาเจอน้องก็มีแหง
ซองซองซอง ซองเพจซองเพจ
อยากเป็นเพอแม่เจ้าเดอายคำแพงไปดินน้ำกันบ่พอกันน้อมือแลง
อ่าขอเป็นเพื่อนแล้วเรียบร้อย เตะปากมองบน
น้องมีแม่นคนเจอง่ายแต่เห็นอายน้องก็มักทันทีสาวผู้ไทยบ้านนาค คนนี้น้องโสดอีหลีเด้ออ้ายคนหล่อคงเป็นบุญที่ได้มาพ้อกันได้เป็นแฟนคือสิคักละนอทั้งสูงทั้งขาวทั้งยาวทั้งหล่ออยากได้อ้ายมาไถนาใส่พอน้องคนนี้สิมีสิทธิ์บ่
ขาวทั้งยาวทั้งหล่อ
เพียงอยากขอเข้าไปในหัวใจ จักมันเป็นแนวเลอหัวใจมันเต้นแฮงเพียงแต่อายยิ้มมาเจอน้องก็มีแฮงอยากเป็นเธอแม่เจ้าเด้อายคำแพงไปดินน้ำกันบ่พอกันน้อมือแลง
เพลงน่ารักน่ารักเนาะค่ะพี่น้องจ๋า
โอเด
นี่ก็คือสิเป็นพ่อเสียงเนาะค่ะหมอลำเสียงสวรรค์
โอเดสาวผู้ไทยเอ้ยโอเดสาวผู้ไทยเอ้ย
แล้ว
แห่งเอ้ยสาวผู้ไทยนั้นได้น้องพี่เสียงนางนั้นอยู่บ้านได้ยินนกผัดสาโอ้ยมาแล้วว่าพระนางนั้นขาดสู่คู่สีซ้อนว่าบ่มีบ่นอแม่นบ่แห่งเอ้ยปลาขอใหญ่มันใจปั๊มปลาเข่งคำยำตายหาเหลือแต่ปลานั้นคอกังอยากขอสนอยู่ลืบหืนได้บ
จากมันเป็นแนวเลอโหเจอมันเต้นแหงเพียงแต่อายยิ้มมาเจอน้องก็มีแหงอยากเป็นเธอแม่เจ้าเด้อายคำแพงไปดินน้ำกันบ่พอกันน้อ
่
อืมมาถ่ายรูปให้แหน่
มือแล ง
โอ้ยเสียงกีตาร์
น้องคนนี้สิมีสิทธิ์บ่ เยอะพ่อแม่ไอเอิ้นว่าลูกพา
เสียง
จากมันเป็นแนวเลอโหเจอมันเต้นแหงเพียงแต่อายยิ้มมาเจอน้องก็มีแหงอยากเป็นเธอแม่เจ้าเด้อายคำแพง
อืมพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เป็นเคยพ่อแม่น้องบ่ค่าดองน้องมีแพงจากมันเป็นแนวเลอโหเจอมันเป็นแนวเลอโหเจอ
ถ้านางจริงใจคือเว้าถ้านางก็จริงใจคือเว้าขอเป็นเคยแม่น้องได้บ่
มีเสียง
ฮักกันจริงอย่าเป็นมือหลอกล่อบ่ต้มที่เบื่อตายอยากห่มผ้าลายพื้นเดียวแล้วนี่อยู่ดอน วอรีนางเอ๋ยอยู่แม่รีมีอีหลีบ
โอ้ยพอเสียงหมอลำม่วนหลาย
่
หมอลำเสียงสวรรค์ค่ะ
มื้อแลงไปกินข้าวนำพ่อแม่อ้ายบ่
เขินเขินเขิน
ไปก็ไป
ไปกับไป
น้องคนนี้สิมีสิทธิ์บ่
โอ้ย
เยอะพ่อแม่ไอเอิ้นว่าลูกพา
ก็จบลงไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเพลงกับ เอ็ม วี จักมันเป็นแนวเหลอของน้องสิริพรศรีประเสริฐกับพอเซียงหมอลำเสียงสวรรค์หมอลำเสียงสวรรค์สมซื่ออีหลีจากกับน้องสิริพรค่ะ เอ็ม วี เอ็ม วี ก็สนุกสนานเนาะค่ะเหมาะกับวัยใสๆเลยเนาะค่ะคือแอบมักผู้บ่าวแล้วก็มักผู้บ่าวแล้วก็แอบเบิ่งแชทเบิ่งหยังแล้วก็แท็กแชทกันเนาะ เอ็ม วี นี่ก็ตลกตลกนะคะพี่น้องจ้าจ้าจังใดก็อย่าลืมเนาะค่ะพี่น้องจ้าเขาไปให้กำลังแรงใจนักร้องน้องสิริพรศรีประเสริฐกับ พอเสี่ยงหมอลำเสียงสวรรค์รวมถึงน้องๆที่แสดงมิวสิก เอ็ม วี นำค่ะน้องแสดงได้เก่งมากๆเลยค่ะ เปิ้นแบบ อดขำบ่ได้เนาะค่ะสำหรับหมู่นางเอกเนาะค่ะคือเบะปากมองบนอีหยังสิคือเฮาบ่มีเนาะเฮาบ่มีผู้บ่าวนำเขาเนาะเฮาก็แค่มองอะแล้วก็เบะปากมองบนไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยๆอยู่เนาะค่ะพี่น้องจ้าจ้าก็อย่าลืมเนาะค่ะพี่น้องจ้าเข้าไปให้กำลังแรงใจนักร้องศิลปินเนาะค่ะรวมถึงสาวเปิ้ลขั้วโลกเหนือโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเนาะค่ะพี่น้องจ้าถ้าบ่อยากให้พลาดคลิปต่อไปก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้เนาะค่ะถ้าเกิดเปิ้นผิดพลาดประการใดเนาะค่ะก็น้อมรับทุกคำติเตือนเนาะค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณที่ชมจนจบคลิปจบวิดีโอค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้าใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้บ๊ายบายจ้า